สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย มื้อนี้ก็มาพ้อพระเขาอีกแล้วนะครับมายามแม่วาลี นะพอดี เพิ่นกำลังกินข้าวง่าย นะตัวเลขเพิ่นก็ให้มาแล้วล่ะ เขียนซะก่อนสิเนี่ยครับค่อยท้ายทำบาทนี่เอาไว้ต้นคลิป ปลายคลิปนี่ก็ พาชมสวนครับผม ไปชมงัวงามงัวแสนนะของลูกสาวเรา นะครับ ตกลูกมาตัวใดก็ได้ได้ตัวแม่ ราคานี่แสนอับบัดนะครับผม นา
เขามาหลอกคู่มือเนี่ย
นาจะถึงแสนหาก็ได้ ว่างไหนก็ยาย
เขามาหลอกคู่มือ
เลาะอย่าง
เขามาเบิ่งมัน
โอ้เขาเจ้าตัวใดล่ะ
หน่อย
ตัวใดล่ะเขามาให้ตัวใดแล้ว
จักเขาให้อันเท่าใดบ่จัก
บรุษแสนผมว่า
เขาบ่ให้
เออ
เขาว่าอย่ามาหามข่อยเขาว่า
แต่ว่าคันคันว่าแสนหาก็สิมีคนเอา อันนี้ผมพยากรณ์แล้วพี่ยังค่อยสิมีคนเอา เพราะมันให้ลูกงามเหลือเกิน
มันเป็นแม่พันธุ์ที่ดีมั้ย
เออเป็นแนวพันธุ์ที่ดี อ่ะเบิ่งนักกินบ้านเฮามีอย่างนะครับอันนี้ก็
ลวกผักหวาน
ลงผักหวานว่ายาย
ใช่
หนึ่งไก่
หนึ่งไก่
แจ่ว
หมกเห็ดแก้วโอหมกปะเขียนน้อย
หมกเกียดน้อยโอ้ยเป็นตาแซ่บได้
ตำมะเขือเลี้ยนมะเขือ
แล้วก็ป่นมะเขือนะครับผม แซ่บบ่ตาใจ
เขากินเขาแซ่บรสแต่ใจนะไม่ต้องคอยแล้ว
ตาใจอ้วนกินข้าวแซ่บคิงแดงจึงครึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
วัน
เออ
วันบ่แต่ว่ากินเขาแน่น้อยเดียว
อืม เฮ็ดงานไปก็ แดดกับข้าวหอมแม่นบ่
อืม
เออ
แต่เขา
โอ้สะอาดดีปาน ปานเฮ็ดสวนผลไม้นะฮะ
เอายาอยู่พุ่นว่าหมูแตงพุ่น
อ่ะสำหรับแนวทางตัวเลขก็ แม่วาลีก็ให้มาแล้วนะฮะ ที่มาของตัวเลข สามตัวตรง ให้ที่ ตัวตรงมันบ่ย้ายตัวเนี่ย
อืม
ตัวนี้บ่
อืม
แปดสองหก ตัวนี้ตัวข้างเคียงเนาะ ขึ้นแต่สามอย่างเดียว นะแปดสองหกแปดสามหกตัวเก้าสี่นี่ได้ยาย
จักมันสิเป็นล่างเป็นบน
มันก็มานำกันว่าดี
อืม
อืม
มันก็หลอกมันสิคือเดือนล่ะ
อืมมันตัวสุเทียแล้วตี
เดี๋ยวมันเออมันจะเป็นของไหน
หันได้ที่หกแปดสองกับหกแปดสามอ่าผู้ใดมักหันก็หันล่องเมืองนะครับเด้อ ผู้ใดมักหันหกประตูก็หันล่องเมืองจับเอาอยู่นี่แหละครับผม แต่ว่าเก้าซีนี่เม็ดเดียวทนทน อืมไปสิกลับก็กลับนะบ่เป็นล่างบ่ยายตัวนี้คือมาสองตัว
โอ้
บ่ว่าล่างว่าบน
อืม
อืม เอางวดก่อน เขียนให้ชมนะครับ งวดวันที่สิบหกแล้วงวดนี้งวดนี้งวดนี้อ้าวเขียนมองได้ล่ะ แม่วาลีให้เม็ดเดียวนะครับผม เอามองนี้เนาะ สิบหกพอคอ หกเจ็ด มานี่ งวดวันที่สองพอคอ หกเจ็ด งวดนี้มันก็ตัวเขาคักเนาะ ตัวใกล้ๆนี่ที่หนึ่ง ว่าวทวนดูย้ายวางไหนก็งวดก้อนหนึ่ง
โอ้ข่อยมักหนึ่งหาหนึ่ง
เออหนึ่งหาหาหนึ่งวะ
บ่แม่นมักดอก
เออ
คือหั่นล่ะกับเก้า หาหาเก้าเพิ่นหั่นล่ะติ
เออ
มันเลขตัวเดียวเป็นสองตัว
เออ
มันเลื่อมออกเลื่อมเข้าอยู่จักสิเอาตัวใดใส่
อืมมันหันใส่กันอยู่ที่แหละที่
อืม
โอ้ยแต่มันมาหันหนึ่งเก้ามันก็บ่ว่าหันหนึ่งหกเนาะ ไทยเขาก็บ่ว่าหนึ่งหกนำเนาะ
อืม
นี่งวดก่อนสองพอคอหกเจ็ดนะ เลขหันติดตา
มันหลอกขยับออกขยับเข้าอยู่มันหลอกบ่แทบ่อยู่บ่ยั้ง
อืม แต่ใจเป็นน้ำหนึ่งเก้าบอกงวดก่อน
ครับ หนึ่งเก้าแล้ว
เกือบสมอเนาะ
หาหนึ่งหาก็ซื้อ
ว่าหาหนึ่งหาก็เอา เออ
ข่อยเป็นผู้ว่าซื้อข่อยบ่ซื้อ
เออ เอาวันนี้เอาตัวนี้ละเอา เอฟ ซี แฟนช่องมากตัวใดก็ว่ากันหลด นะครับผมว่าหูจักซีเอาความใดดอก อ่าจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่นะครับเด้ออำลาพาจากซ้ำนี่แหละครับผม ขอบคุณหลายๆเอาให้พอ เอฟ ซีนะยาย
จ้าให้ร่ำให้รวยเด้อให้โชคให้หมานเด้อสุขุสุขคนให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า
อืม ขอบคุณที่ขึ้นฮอดยายวาลีเด้อผู้ใดก็ได้ ได้ส้มสวนบักอือบักแตงแล้วก็ได้ เออ อ่ะเอาลาพาจากเท่านี้แหละครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ่ะวันนี้อยู่ที่สวนยายวาลีแหละครับผม วัวสามตัว กำลังเล็มหญ้านะลูกสวยสวยนะ คอกนี้ตกลูกออกมาขาย แสนขึ้นทุกปีนะฮะ ลูกแม่ขาวกับแม่แดงนี่ เนื้อหนังดีดูตัวเล็กๆครับผม ดูหลังอ่านไปเลยนะฮะ ขนาดลูกสี่เดือนเขาซื้อไปตัวละแปดหมื่นนะครับเพราะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันดีนะฮะ เรามาดูตัวนี้ ตัวนี้เนื้อหนังดีมากนะ รู้สึกว่าจะเป็นตัวเมียซะด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะ ไปเป็น ไม่ต่ำกว่า หกหมื่นซื้อนะ สี่เดือน แต่ว่าผมว่าคงไม่อยู่ราคานี้ เดี๋ยวถามเจ้าของเขาเจ้าของกำลังมานะ เอาเอื้อยมันขายไปเท่าไหร่ก็คือว่าหัน
แสนนึง
สี่เดือนน่ะ
บ่เก้าเดือน
ขาย จากเดือน
เก้าเดือน
อายุเก้าเดือนขายแสนหนึ่ง ผมว่ามิจะ งัวเจ้านี่ละขายได้ราคาคักกมูอยู่นี่ ไอไอไอตัวนี้ลูกตัวไหนตัวนี้
ตัวนี้ลูกตัวขาวตัว
ลูกตัวขาวบ่
ตัวนี้ก็ลูกตัวขาว
ได้แจ้งเขามันบ่
บ่ตัวตัวนี้แต่งเขานี่
มันคือเป็นแจ็คสันเขามันน่ะ
มันหัวก็จับเฮ็ด
เฮ็ดแจ้งแบบใดวะนี่
นะก็บ่ให้มันเขายาวคือไอ้มัน
บ่หมูเจ้าแต่งเขาแบบใด
อันเขาเจ้าเอาไฟจี้ให้
โอ้ยเจ้าไปออกเที่ยวนาเจ้าไปหายายแดงเด้อ
จังแล้วอัน
เรามีน้ำยา
นี่มอไซค์มอไซค์เราเฮ็ดให้
ว้ายอันนี้ใส่น้ำยาใส่น้ำยาขูด
มันขี่ทางขี่ใส่บ่
ขูดแล้วป้ายเออนี่เจ้าข่อยว่าแผนว่างามมันเลย
มันมันอุ่นเขาเกินน่ะ
เออต้องใส่ยาเอาแม่มันราคาเท่าไหร่บาทนี่ถามเนี่ย
ฮะบ่ได้ว่าจักเทื่อ
แม่มัน ซื้อมาเท่าไหร่
ตะกี้ซื้อมาเท่าใดตั้ง สี่ห้าปีขึ้นหลังซื้อมาห้าสิบ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
โอ้ยไปได้มันจะใส่มาโศกเลยฮะ
ได้ลูกหาโตนี่
บัดนี้ลูกมันนี่ขายขายแสนสู้ตัวบ่
ขายหลักแสนเนาะ
ป้าดตัว
เพราะว่า
ตัวนี้ก็ลูกมันนั่นบ่เนี่ย
ลูกตัวนี้
โอ
ลูกลูก้ผู้ที่สามมัน
ตัว ตัวแดงเป็นลูกตัวที่สาม
ตัวตัวใหญ่นี่ตัวที่สามตัวตัวลูกที่สี่
ให้ลูกงามสู้ตัวเนาะบัดนี้เอาพ่อพันธุ์ใดทับบัดนี้
มันจะสอดเบิด
ทับทับหลอดหรือทับเนี่ยก็
ทับหลอด
ทับหลอด
ทับหลอดตัวนี้
เพราะพ่อพันธุ์หยังบัดนี้
เอฟ เค หกหนึ่งเอ เอฟ เค หกแปด อันนั้น เอฟ เค สามหนึ่งตัวนี้หน่อย
เอฟ เค หกแปดกับ เอฟ เค สามหนึ่ง ตัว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 น้อยๆ
ตัวนี้หน่อยสามหนึ่ง
เอฟ เค สามหนึ่งเนาะ
ตัวนี้หกแปดตัวเอ้ยมันเนี่ยแต่บ่ได้แต่งเขามันก็เลยเป็นเขาแหว่
เนาะนาก็ได้แม่เนาะแต่แต่ว่าบันหลังคือเปเล็บเสียบก็ได้แม่คือเก่าเนาะ
ให้เมีย
เออออกแม่ว่า
แต่คิดแต่ว่าสีได้พอ เพราะมันสีแดง
ว้าวแล้วมีงัวเจ้าผู้เดียวที่ขายได้ราคาอยู่ในหมู่บ้านเลย นอกนั้นบ่ได้จักคน
บ่ได้
อืม
เขาให้พวกตุเสียมาให้แสนสะเขาเอามาให้แสนแสนสามก็บ่เอา
ตัวแม่มันเนี่ย
บ่ตัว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 เอื้อยตัวนี้
ตัวตัวไหน ตัวเอ้ยตัวนี้
ตัวตัวเอื้อยอยู่นำตุเสียพุ่น
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
แล้วมาซื้ออะไรก็ตัวนั้น
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
ผู้คุณศักดิ์นั่นผู้เอาไป
พุทธสาวเอาไปขาย
คุณศักดิ์เอาไปเป็นแม่พันธุ์เป็นแม่บอก
โอ
ใหญ่สิแล้ว
้
อีนั่นงามงาม
เอาเดี๋ยวนี้อยู่น้ำพุทธศักดิ์สมอตัวนั้น
แม่น สีเข้มกว่านี้อีกอีนั่นอีเอื้อยมัน
อืมอืมอ๋อสีน้ำไปเบิ่งก่อนนะแต่ว่าขายลูกตกมาได้แสนสุโตเนาะ
ไม่แสนทุกตัว
โอ้ยพ่อแม่เอ้ยมันคือขายได้ราคาคักเนี่ยฮะ
ก็เลี้ยงสิแหละเลี้ยงบ่ได้ มีหัวอาหารบ่มีหยัง
เนาะบ่ได้เลี้ยงหลายโตเนาะเลี้ยงหน่อยๆแต่ว่าได้ราคาคัก
บ่ได้เลี้ยงงัวขาเลี้ยงงัวบอกเอา
อืม
เอาไปขากันที่ตูนน้องงัวหน่อย
เขาเขาก็เอาไปขายเป็นเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์เนาะ
เขาเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ บ่มีหยังดอกบ่ต้องมา
แม่บอกแม่พันธุ์
เพิ่นแล้ว
ว่าตัวนี้งามคักกว่าตัวน้อยๆนี่
ตัวน้อยสามหนึ่ง
ลูกตัวที่หายฮะ
ตัวน้อยสามหนึ่ง เอส เค สาม
เออ
ตัวในท้องแม่มันน่ะเดี๋ยวนี้ติดเลยนะสองเดือนแล้ว
เอาซื้อมาจากบ้านได้บ่เนี่ยถามเนี่ยตัวแม่มันเนี่ย
ซื้อมาจากบ้านหนองตอง
ดงต้อง
แม่น
เขาคือขายเลยคือหาหมื่น
เขาเอาไปอั่น เงินเขาส่งธกสบ่ทัน
โอ
เอามาตัวเดีย้วโลดๆนั่น
อืม เขาเขาก็มีพันธุ์จังสี่หลายโตเห็นบ่
เขาออกมาจากศูนย์มีตัวมันเขาออกมาจากศูนย์ศูนย์อันนั่นนะศูนย์ขยายพันธุ์หญ้าเขาน่ะเขาหม้องเขาเลี้ยงอยู่ศูนย์เขาน่ะ
โอ้มันเป็นงัวศูนย์
แม่น
มันเป็นงัวพันธุ์แท้เลือดร้อยว่าได้อ่ะ
แม่น
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมัน
งัวเขาซื้อมาจากศูนย์เขาบัดนี้เขามาเลี้ยง
อ่ามันเป็นงัวพันธุ์แท้เลือดร้อยมัน มันเป็นพันธุ์อย่างวะเนี่ยซื้อพันธุ์บามันบ่
บราห์มัน บราห์มัน บราห์มัน
เป็นบามันเลือดร้อยเนาะ
แม่น
แสดงว่าศูนย์สร้างมาจากเมืองนอก
อันนี้ก็บ่รู้เพราะว่าเจ้าของมันเฮ็ดงานอยู่ในศูนย์
งัวพวกนี้ แมน แมน เออ
ศูนย์ขยายพันธุ์หญ้าอยู่เนี่ย
เออบัดนี้
อ่างเนี่ยนะอ่างเนี่ย
บัดนี้เขาประมูลขายบัดนี้ แต่ว่าเขาสิบ่ขายมาราคาห้าหมื่นดอกเขาสิขายมาอยู่ ประมาณสามหมื่นนี่แหละ
ก็ ก็บ่รู้เพราะว่ามันเอามามันเป็นงัวแม่สาวอยู่
อืม
มันลูกติดท้องมาก็มาออก
อืม
มาอยู่นำใจจักเดือนสามสี่เดือนว่ามันก็ออกลูก
เป็นจังเงินว่าเนื้อหนังมันดีนะมันมันไปก็แม่มันอีกเนาะลูกมันเนาะเจ้าว่าบ่
มันไปทางพ่อ
เออไปทั้งพ่อมัน มันเป็นงัวเลือดร้อยบ่เด้อ งัวพวกนี้แหละเขาไปขุนโยน
เด้ แต่อีนี่มันอีนี่เอาฟิโก้เกาล้านใส่นี่
สกล ฮะ
ฟิโก้เกาเอ้ยฟิโก้สองล้านเนี่ย
วีโก้สองล้าน
เนี่ยลูกมันน่ะ อยู่ในห้องมันน่ะ
โอ้ทับแล้วตัวเนี่ย
ทับแล้ว ได้ปีกว่า ปีงวดตัวนี้เขาก็ได้ปีเดือนเดือนตุลาก็ครบสองปี
เดือนตุลาเขาจะครบสองปีเอ้ามันทับทับก้อนกำหนดตัวเนี่ย
บ่มันมัน ปกติมันขึ้นตั้งแต่เก้าเดือนหัวนี้เนี่ยให้แต่หังบ่ทับให้มันซื่อๆ
เก้าเดือนขึ้นแล้ว
แม่น
หัวก็เคยได้ยิน
แม่มันเนี่ยลูกได้เดือนครึ่งขึ้นเนี่ย
โอ้ขึ้นแล้วอีกต่างหากเนาะ
ก็บ่เคยเห็นคือกันเห็นแต่ว่าหมู่นี่แหละขึ้นเร็ว
เออ เออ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 แปลกประหลาดมหัศจรรย์
ลูกกันลูกน้อยนี่ได้เดือนครึ่ง
อืม
แม่ขึ้นห้องอาก
อืม
จนให้ได้สามเดือนสองสองเดือนว่าท่านเขามาสอดให้
หมูเจ้าสอดอย่างเดียวมันวะ
สอดอย่างเดียว เอาหัวตัวมาใส่ยักษ์สิเป็นจังได
โอ
ยายมัน้ตัวน้อยตัว
ยตัวนี้ก็งามเว้ย ตัวนี้ว่าพื้นว่าพื้นราคาเดี๋ยวนี้ก็แสนละครับผมเนาะ แสนอยู่ดีแล้วเนาะอ่า
หลักแสน
แสนขึ้นสมมติว่า แสนสามกับหนักอยู่แต่ว่า แสนเอ็ดแสนสองเนี่ยเขากล้าซื้อ
เดี๋ยวนี้มันงัวอยากถือกอยู่กันเลยเอาของ
เอ้าว่าถือแต่หมูเจ้าเด็ก ติดราคาเป็นแสนมันก็ บ่ถือได้หรอ
เพราะว่า เพราะว่ามีแต่เท่านี้ผู้ใดมาว่าก็ว่าเท่านี้อยากใครอยากได้ก็เอาใครบ่อยากได้ก็บ่เอาสินะ
อืม
ว่าเฮาก็เป็นนี่ก็บ่
บ่ได้ห่วงว่าที่
เพราะมันอยู่ในของมันก็มีเนาะ
เออ
เพราะว่า เลี้ยงงัวมานี่ได้แต่งัวแม่ดินี่
เอ๊ะประหลาดเนาะหาตัวแม่วัด
บ่มีงัวเถิก แม่น ออกมาไม่เลย
โอ้ยพอเอ้ย นี่แหละครับสวนยายวาลี ไม่อดไม่อยากของกินอ้าวเดี๋ยวจะพาชมมีอะไรมั่ง
ขนาดสี่เดือนนี่เนี่ย
เออ ริมคลองไส้ไก่นะครับผมก็เป็นผักปังนะฮะผักปังสวยๆแกงใส่หน่อไม้นี่สุดยอดแล้วครับ หรือลวกจิ้มกับแจ่ว ปลาแก้วปลานาปลาช่อนปลาทู ปลาอะไรชอบนะสุดยอดนะนี่เป็นผักปังนะ แต่ใจทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผมสวย นะ อ่ะมาดูชมคลองไส้ไก่นะ ของไส้ไก่ก็มีปลา มีหอย มีกบนะ วัวไม่ดื้อนะมีแนวรั้วให้นะ วัวก็อยู่ตามแนวรั้วนี่แหละ นะผักปังปลูกใหม่นะเนี่ยก็เน็บลงไปนะ ใต้ต้นมะเขือมีขาด้วยนะ ขาลงเป็นเง่าเลยนะครับผม นอกจากนี้ก็มีผักคันจองครับริมสวนไส้ไก่นะหญ้าก็ลงไปในคลองเลย เขาให้หอยกินไอ้พุ่มสวยๆนี่พริกนะฮะ พริกสวยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นพริกนะพริกขี้หนูนะครับผม เม็ดเล็กๆอ่าดูลูกเล็กๆแดงๆ เต็มไปหมดเลยครับผม นี่เม็ดแดงๆเม็ดแดงๆนะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดนะรับรองเผ็ด เม็ดแดงๆนี่เผ็ดมากนะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเผ็ดได้เรื่องนะ เผ็ดไม่ธรรมดา อ่ะมาดู ทางด้านนี้นะ อ่าปลานิลอีกตัวไปแล้วทางโน้นนะปลานิลหรือปลาช่อน นี่ผักคันจองนะบ่อนี้มีกบนะครับผม เป็นบ่อกบแต่ก็มีหอยอยู่ด้วยเยอะนะฮะ แต่ก็มีปลาอยู่ด้วยนะครับผมบ่อกบ อ่าเดินเลียบไปชมนะ ก็อยู่ตามป่าผักบุ้งนี่แหละครับกบ สวยๆนะฮะ กบโตๆทั้งนั้นนะครับผมนี่ผักคันจองนะเห็นไหม ผักคันจองผักคันจอง นี่เป็นถั่วผักฝักยาวนะครับ โดนแดด ก็เลยไม่ยืดไม่ยาวนะ เล็กๆแต่ก็ขายได้ดี สั้นๆมันโดนแดดนะอ่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นทุ่งนานะแต่ล้อมรั้วไว้นะครับล้อมเป็นแนวไว้ แนวรั้วก็ปลูกพืชผักลงไป อ่า ธรรมดาปลูกแตงนะแต่วันนี้ไม่รู้ว่าเที่ยวนี้ไม่รู้ว่าลงอะไร อันนี้เป็นผักบุ้งนะครับผม ปลาเยอะนะปลานิลเห็นไหม วิ่งผ่านเลย น้ำน้ำไม่ต้องลึกนะไม่ถึงฟุต นะครับผม อันนี้เป็น ผัก ผักบุ้งสำหรับแกงนะ ผักบุ้งแกงผักบุ้งเทโพเทพานะมัดกำละสิบขายดีมากนะ อันนี้ก็เป็นอ้อย อ้อยสำหรับ ฟั่นทานรับประทานนะอ้อยฟั่น สุดยอดนะเรามาดู ไร่แตง สวนแตงนะแตงร้าน ผลผลิตแตงนี่ขายได้ทุกฤดูนะครับผม เป็นพืชเงินล้านนะฮะ ใช้ได้กับอาหารทุกชนิดแหละแตงนี่ กินสดก็ได้นะ พอใจแกใช้ระบบ เขาเรียกว่าระบบอ่า อะไร ให้น้ำแบบท่อนะฮะ ใส่ท่อลงไป อันนี้ก็ สงสัยลงเม็ดแล้วนะปลูก อ่าสุดแล้วนะ ที่กั้นแนวรั้วนี่ก็สำหรับเลี้ยงวัวนะครับผม แนวรั้วเลี้ยงวัวนะที่ทำกิน ประมาณหนึ่งไร่ทำวนไปเวียนมาอยู่นี่ไม่ต้องซื้อต้องหากินนะฮะกินอยู่ที่นี่ นอกจากนี้ก็ทำขาย อ่าเห็นป่าข่าไหมครับ ดงข่านะ สวยมากเลยดงข่า เดี๋ยวจะพาชมดงข่า ป่าข่าป่าข่า ฝั่งนี้นะ ดงข่านะครับผม ริมริมนี้เอ๊ขายได้นะข่า หญ้าที่อยู่ตาม ขอบขอบนี้ก็ เก็บให้ปลามั่งให้วัวมั่งนะ บ้านหลังใหม่ แม่วารีตาใจก็สร้างขึ้นมาใหม่นะ วัวนี่เป็นของลูกสาว ลูกสาวแม่วารีนะครับผม ลูกสาวแม่วารี อ่ะเดินมาทางนี้ก็ มาเจอวัวอีกแล้วนะ นี่ให้พามาชมป่าข่าทางด้านนี้นะฮะ อ่ะดอกข่ากำลังขึ้นเยอะนะ ดอกข่าดอกข่า สวนดอกไม้นะ ฝั่งนี้ก็เจอวัวอีก อ่ากลับทางเดิมครับผม อ้อยปลูกเป็นกอๆไว้นะ อ้อยควันน้ำนะครับผม เช้าแต่ใจก็ ทำความสะอาดแปลงของแกสวยนะฮะ อ่ะหมดเวลาหรือยังดูก่อน อ่าหมดเวลาแล้วครับผม ไปตามคลิปที่สองนะ